ฮาคิระดับผมแดงแชงคูดมันโหดหรือถูกอวยว่าเทพเกินจริงไปไหมเพราะจริงๆแล้วเรายังไม่ได้เห็นเลยนะครับการต่อสู้กับศัตรูที่มีระดับใกล้เคียงกับแชงค์แบบนี้นะครับถ้าเราได้เห็นความสามารถของแชงค์แบบจัดเต็มฮาคิของเขานั้นจะโหดสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่าสวัสดีครับถ้าพูดถึงตัวละครหนึ่งตัวในเรื่องวันพีชที่แฟนคลับวันพีชนั้นโคตรจะชื่นชอบเลยหรือแม้กระทั่งผมเองนั้นก็ชอบตัวละครตัวนี้มากๆนะครับผมว่า list ใน tier นะครับในใจของคุณนั้นเนี่ยก็น่าจะมีนะครับตัวละครอย่างผมแดงแชงคูดอยู่ในจิตใจนะครับไม่มากก็น้อยเลยล่ะเพราะตัวละครตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าปูมาตั้งแต่แรกว่าเป็นตัวละครที่โคตระโคตรจะเท่สุดๆเลยนะครับยอมจะเสียสละแขนของตนเองเพื่อให้พระเอกของเรื่องนะครับเด็กกระโปรงปงปงอย่างลูฟี่ในตอนนั้นเนี่ยสามารถรอดชีวิตได้นะครับอีกทั้งยังไปฝากความหวังในตัวของลูฟี่โดยคาดหวังว่าลูฟี่นั้นจะกลายเป็นโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับซึ่งเรียกได้ว่าแม่นนะครับยิ่งกว่าหมอเดาอีกนะครับคือมันแม่นมากๆเลยเพราะท้ายที่สุดแล้วอย่างที่เราเห็นว่าการเติบโตของลูฟี่ในตอนนี้นะครับก็มีระดับที่มันใกล้เคียงแล้วล่ะคำว่ายิ่งใหญ่ในเรื่องวันพีซซึ่งจุดเด่นของแชงค์นั้นนะครับนอกจากจะเป็นชายมือหนึ่งเพราะเหลือแขนเดียวนะครับอีกทั้งชอบคีบอีแตะไปทุกหนทุกแห่งในเรื่องวันพีซสิ่งหนึ่งที่ถูกการันตีในเรื่องวันพีซเลยแหละครับว่านะครับแชงค์นับได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้ฮาคิทั้งสามรูปแบบได้แบบโคตรจะชำนาญและฮาคิของเขานะครับอยู่ในระดับที่มันเทพมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะฮาคิสังเกตฮาคิราชันนะครับอย่างฮาคิสังเกตนั้นคือพี่แกสามารถมองเห็นอนาคตได้และไม่ยอมเลยนะครับให้ใครนั้นนะครับจะมีฮาคิสังเกตที่โหดกว่าตัวเองนะครับจนมองเห็นอนาคตของตัวเองได้คือแชงค์นั้นมักจะมองเห็นอนาคตได้ไกลกว่าและกลบล้างนะครับในการมองเห็นอนาคตของศัตรูได้หรือแม้กระทั่งฮาคิราชันก็จะเห็นว่าฮาคิราชันของแชงค์นั้นนะครับอยู่ในระดับที่มันโหดมากๆเลยสามารถทำลายนะครับหรือว่าจัดการให้คนนั้นสลบได้นะครับเรือนแสนคนเลยได้ซ้ำนะครับอีกทั้งก็เห็นได้ชัดเลยว่าฮาคิราชันของแชงค์นั้นนะครับมันเป็นอะไรที่ทรงพลังและก็รุนแรงสุดๆเลยนะครับจนเป็นที่หวาดกลัวและการของฝั่งทหารเรือนะครับหรือแม้กระทั่งโจรสลัดด้วยกันเองนะครับเกี่ยวกับฮาคิราชันของแชงค์แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เกิดการสังเกตเกิดขึ้นนะครับก็คือแชงค์นั้นถูกพูดว่าเป็นผู้ที่มีฮาคิที่ทรงพลังของเรื่องใช่ไหมแต่หากย้อนกลับไปนะครับในเหตุการณ์ตอนที่แชงค์นั้นปะทะกับหนวดดำก่อนหน้านี้ในสมัยที่หนวดดำนั้นยังไม่ได้มีความสามารถพลังผลปีศาจเลยด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นนะครับหนวดดำเนี่ยสามารถสร้างบาดแผลนะครับรอยแมวข่วนให้กับแชงค์ได้ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับถ้านับตามหลักแล้วนะครับด้วยความสามารถของแชงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฮาคิที่ทรงพลังของเขาการใช้ฮาคิสังเกตนะครับที่ไม่ศัตรูนั้นสามารถโจมตีเขาได้คือมองเห็นอนาคตก่อนเมื่อมองเห็นอนาคตก่อนนะครับการที่ศัตรูนั้นนะครับแค่จะจิ้มตาแชงค์ยังจิ้มไม่ได้เลยด้วยซ้ำและศัตรูคนนั้นนะครับสามารถมาสร้างบาดแผลกับแชงค์ได้เท่ากับว่าจริงๆแล้วฮาคินะครับของหนวดดำนั้นก็อยู่ในระดับที่มันทรงพลังด้วยเช่นกันจึงทำให้นะครับมันก็เกิดประโยคที่ค่อนข้างขัดแย้งเหมือนกันนะถ้าจะบอกว่าผมแดงแชงคูดนั้นเป็นผู้ที่มีฮาคินะครับที่ทรงพลังที่สุดในเรื่องวันพีชในปัจจุบันนี้ ถ้าหากมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเฮ้ยแล้วทำไมตอนนั้นล่ะถึงถูกหนวดดำโจมตีได้ซึ่งจริงแล้วนะครับการที่คนเกิดข้อสงสัยตรงนี้เนี่ยผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นนะครับที่ค่อนข้าง make sense เหมือนกันนะครับถ้าจะเกิดคำถามนี้ขึ้นมาแต่ก่อนอื่นนะครับโดยส่วนตัวผมผมก็ยังเชื่อว่าฮาคิของแชงนั้นมันอยู่ในระดับนะครับที่มันเทพมากๆอยู่แล้วล่ะในเรื่องวันพีซแต่เพียงแค่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันเป็นเหตุการณ์นะครับที่เรานั้นยังไม่ได้เห็นนะครับว่าสถานการณ์นั้นจริงๆเป็นยังไงบ้างนะครับแต่นะครับถ้าดูจากคำพูดของแชงหรือคำพูดของหนวดดำที่มีการพูดกันมันก็เป็นการยืนยันไกลๆเหมือนกันนะครับว่าแชงนั้นรู้ถึงความอันตรายนะครับของหนวดดำในความสามารถของหนวดดำในตอนนั้นเพราะไม่อย่างนั้นนะครับเหตุการณ์ที่หนวดดำนั้นนะครับแย่งชิงพลังผลปีศาจไปใช่ไหมแล้วก็หนีจากกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวไปแชงนั้นนะครับก็คงไม่ถอดไปหาหนวดขาวจนถูกด่าว่าเสือกกลับมาขนาดนั้นนะครับถ้าไม่รับรู้นะครับถึงความอันตรายที่แท้จริงของหนวดดำซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับแชงนั้นก็เดาถูกนะครับถึงความอันตรายของหนวดดำว่ามันอันตรายจริงๆแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกทุกคนก่อนแล้วกันนะว่าจริงๆแล้ววันพีชนะครับต่อให้เก่งต่อให้แกร่งมากแค่ไหนนะครับมันก็จะมีบางช็อตบางเหตุการณ์ละกันที่บางคนนั้นนะครับอาจจะเพลี่ยงพลั้งในการต่อสู้ได้นะครับอย่างเช่นอ่ะบิ๊กมัมเห็นมาเก่งขนาดนั้นยังเพลี่ยงพลั้งในการต่อสู้นะครับกับลอนะครับแล้วก็คิดได้เลยนะครับกับบางสถานการณ์ถ้าคุณนั้นประมาทเกินไปหรือนะครับไม่ได้ระวังตัวในการต่อสู้เกินไปนะครับมันจะทำให้คุณนั้นพลาดท่าในการต่อสู้ได้ซึ่งหากย้อนกลับไปมองที่ตัวของแชงค์นะครับแน่นอนว่าผมเชื่อว่าแฟนคลับวันพีชทุกคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่าแชงค์นั้นก็คงเป็นตัวละครหนึ่งตัวในเรื่องวันพีชที่น่าจะไม่มีพลังผลปีศาจแน่นอนอยู่แล้วนะครับจึงทำให้จุดเด่นของแชงค์นั้นมันก็คือฮาคิของเขานั่นแหละครับซึ่งฮาคิของเขานั้นถ้ามันไม่ได้แกร่งระดับ top ๆของเรื่องวันพีชจริงๆมันก็คงจะไม่สามารถทำให้เขานั้นกลายเป็นโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่ได้ในปัจจุบันนี้นะครับเป็นระดับสี่จักรพรรดิและหากเรานั้นลองไปไล่เรียงและกันอาจารย์ที่ฝึกสอนนะครับในตัวของแชงค์มานะครับไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์หรือว่าซิลเวอร์เรรี่ทั้งสองคนนั้นก็เป็นผู้นะครับที่ไม่ได้พึ่งพาพลังผลปีศาจและเป็นผู้ที่ช่ำชองในการใช้ฮาคิทั้งคู่เลยจึงไม่แปลกใจนะครับว่าแชงค์นั้นนะครับจะโหดเรื่องฮาคินะครับไม่ได้แตกต่างนะครับจากสองคนนั้นซึ่งจริงแล้วอันนี้ผมไม่รู้ว่าอาจารย์โอดานั้นพยายามจะสอดแทรกเข้ามาหรือเปล่ากับการที่เห็นว่าแชงค์นั้นนะครับในช่วงหลังๆมักจะจริงจังในเรื่องการต่อสู้นะครับมากกว่าอดีตค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เขานั้นคิดรอบคอบในการไปดักที่วาโนะเพราะว่าไม่ต้องการให้หนวดดำนั้นมาตลบหลังคนอื่นนะครับหรือแม้กระทั่งการที่เขานั้นปล่อยฮาคิราชันระดับขั้นรุนแรงเลยนะครับในการโจมตีเข้าใส่พลเรือเอกเรียวคุกิวหรือแม้กระทั่งนะครับการเผด็จศึกนะครับแบบถอนรากถอนโคนในการโจมตีเข้าใส่นะครับยุทธัตกัปตันคิดนะครับเพราะคิดนั้นตั้งใจนะครับจะโจมตีเข้าใส่ประชาชนนะครับในเกาะเอลบาฟจึงทำให้แชงค์นั้นนะครับก็คือต้องใช้ท่าเทวาอาสันในการเผด็จศึกในตัวของคิดไปนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าแชงค์นั้นนะครับได้เปลี่ยนแปลงตนเองไปนะครับจากจุดแรกๆไปค่อนข้างเยอะเลยเพราะจากอดีตนะครับแชงค์เนี่ยสมัยที่แบบว่าช่วยลูฟี่ก็ได้ในตอนนั้นนะครับถ้าแชงค์ไม่ติดประมาทนะครับเหตุการณ์ก็คงจะไม่บานปลายนะครับจนถึงขนาดที่เขานั้นต้องสูญเสียแขนของตนเองไปแต่การที่แชงค์ต่อสู้กับหนวดดำจริงๆแชงค์ก็บอกเองแหละครับว่าเขานั้นนะครับไม่ได้ติดประมาทนะในการต่อสู้นะครับแต่ด้วยความที่ว่ามีอาการบาดเจ็บมีรอยแผลละกันนะครับที่ได้รับมาจากหนวดดำนั้นมันก็เป็นรอยแผลนะครับจากการต่อสู้ แต่ไม่ใช่เป็นรอยแผลเพราะว่าแชงค์นั้นนะครับเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้นะอันนี้ต้องแยกก่อนคือต่อให้เก่งแค่ไหนมันก็สามารถมีแผลได้นะครับในการต่อสู้มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอยู่แล้วเพราะไม่อย่างนั้นนะครับถ้าบอกว่าถ้ามีแผลในการต่อสู้เท่ากับว่าแพ้คนคนนั้นแล้วนะครับแบบนี้เนี่ยมันก็ไปประเมินว่าไคโดก็เป็นฝ่ายที่แพ้โซโลสิเพราะว่าโซโลนั้นก็สร้างบาดแผลกับไคโดได้ด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้มันไม่สามารถพูดแบบนั้นได้แต่ประเด็นเลยก็คือนะครับแชงค์นั้นนะครับเป็นผู้ที่มีฮาคิที่ทรงพลังทุกรูปแบบใช่ไหมอย่างที่พูดไปซึ่งเทียบนะครับกับฮาคิที่เราได้เห็นเขาใช้ในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการเผด็จศึกนะครับในตัวของคิดไปทีเดียวหรือนะครับสร้างความหวาดกลัวให้คนระดับพลเรือเอกได้ผมว่าเท่านี้เนี่ยมันก็ประเมินค่านะครับในตัวของแชงค์ได้มากเพียงพอแล้วแหละครับว่าฝีมือความสามารถในการใช้ฮาคิของเขานั้นอยู่ในระดับนะครับตัวท็อปตัวตึงนะครับของเรื่องวันพีชของจริงเลยหรือเอาจริงๆแล้วกับเหตุการณ์ที่แชงค์นั้นไปรับการโจมตีของอาคาอินุซึ่งในตอนนั้นเราไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์นะครับการใช้ฮาคิเพียงเพราะว่าในตอนนั้นวันพีชเนี่ยมันยังเป็นการเล่าเรื่องนะครับผ่านตัวละครพระเอกของเรื่องอย่างลูฟี่แต่จริงๆแล้วนะครับในตอนนั้นเนี่ยมันก็คือการใช้ฮาคินี่แหละในการตั้งรับการโจมตีซึ่งการที่แชงค์นั้นสามารถรับการโจมตีของอาคาอินุนะครับได้แบบตรงๆแบบนั้นเนี่ยมันก็บอกแล้วล่ะครับว่าความสามารถการใช้ฮาคิของแชงค์นั้นอยู่ระดับที่มันสูงมากๆเพราะในเรื่องวันพีชมีการระบุไว้แหละครับว่าถ้าพูดถึงผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจที่มีการโจมตีรุนแรงที่สุดในเรื่องวันพีชมันก็คือผลแมกมาของอาคาอินุนะครับและแมกมาที่ว่าแรงแล้วควบรวมกับฮาคิของอาคาอินุที่เป็นคนระดับพลเรือเอกในตอนนั้นนะครับมันต้องรุนแรงขั้นสุดอยู่แล้วนะเพราะอย่าลืมว่าหลังเหตุการณ์นั้นนะครับก็คืออาคาอินุมันจะต้องไปตัดสินกับคุซันใช่ไหมในการต่อสู้ซึ่งคุซันเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้ว่าเป็นผู้ที่ใช้ฮาคินะครับได้ทรงพลังแบบค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นศิษย์ของกราฟคือฮาคิของคุซันนั้นเนี่ยเผลอๆเด่นไปกว่าการใช้พลังผลปีศาจเลยด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าเมื่อเกิดการปะทะการดวลเดี่ยวกันกับอาคาอินุคุซันที่ว่าเด่นเรื่องฮาคินะครับยังพ่ายแพ้ต่ออาคาอินุเลยมันจึงเป็นการบ่งบอกได้แหละครับว่าไอรูปแบบการโจมตีของอาคาอินุในตอนนั้นนะครับด้วยพลังแมกมาที่มันรุนแรงอยู่แล้วบวกกับฮาคิของเขานั้นนะครับมันเป็นอะไรที่มันทรงพลังนะครับมากอยู่แล้วในตอนนั้นแต่ปรากฏว่าแชงนั้นก็สามารถใช้ดาบของตัวเองในการรับการโจมตีได้แบบง่ายๆสบายๆชิวๆนะครับพร้อมกับพูดประโยคเด็ดแหละครับว่านะครับหากใครอาละวาดยังไม่พอนะครับเดี๋ยวเฮียแกจะอาละวาดด้วยนะครับก็คือจะทำการรับมือเองซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเป็นการขู่นะครับพร้อมกับบอกแหละครับว่าเออกูก็เจ๋งคนนึงนะซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครนะครับกล้าจะต่อกรกับผมแดงแชงคูต่อนะครับซึ่งอันนี้มันก็เป็นการบ่งบอกไงล่ะครับว่าไอฮาคิของแชงนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบฮาคิก่อฮาคิสังเกตฮาคิราชันล้วนแล้วแต่นะครับเป็นรูปแบบการโจมตีที่มันโหดระดับ top ๆของเรื่องอยู่แล้วมันดีกรีตั้งแต่ไปเทียบกับอาคาอินุดีกรีในการต่อสู้กับหนวดดำหรือใครก็แล้วแต่จึงจะไปบอกว่านะครับเป็นการอวยนะครับว่าแชงนั้นมีฮาคิที่ทรงพลังในเรื่องวันพีซเนี่ยเป็นการอวยเวอร์เกินจริงไปหรือเปล่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เวอร์เกินจริงอะไรขนาดนั้นเพราะถ้าหากนับไล่เรียงกันแล้วกันนะครับในเรื่องวันพีซในปัจจุบันนี้เอาเอาง่ายๆเลยคิดมาสักสองชื่อแล้วกันคุณลองคิดมาว่ามันจะมีสักสองคนหรือเปล่า ที่จะมีฮาคิที่เหนือกว่าแชงค์นะครับหากนึกในตอนนี้มันแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำนะครับคือนึกไม่ออกเลยว่าในเรื่องวันพีชที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับใครกันจะมีฮาคิที่เหนือกว่าแชงค์เพราะในตอนนี้นะครับคนอื่นมันก็ไปเน้นเรื่องพลังผลปีศาจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่แชงค์มันก็คือฮาคิเพียวๆและการที่เขานั้นนะครับมีเพียงแค่ฮาคิเพียวๆยังสามารถยิ่งใหญ่ไข่ทองคำและกลายเป็นจักรพรรดิได้ถึงถึงทุกวันนี้นะครับเป็นที่หวาดกลัวนี่แหละเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าฮาคิของแชงค์นั้นมันโหดของจริงเพียงแค่ว่าตอนนี้อาจารย์โอดานั้นอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยนะครับเออว่าพลังนั้นมันแบบเต็มๆเป็นยังไงนะครับกับศัตรูที่มันสูสีกับแชงค์เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นเลยการต่อสู้ของแชงค์สักการต่อสู้นะครับที่เจอกับศัตรูในระดับที่มันสูสีอาจจะมีการพูดว่าแชงค์เคยดวลเดี่ยวดวลดาบนะครับกับมิฮอคแต่นั่นมันเป็นการวัดเชิงดวลดาบแต่หากวัดนะครับเรื่องฮาคิผมว่าแชงค์นั้นนะครับก็หนึ่งในตองอูนะครับก็คงไม่มีใครนั้นจะสามารถต้านทานการใช้ฮาคินะครับที่ทรงพลังของแชงค์ได้นะครับเพราะถูกปูตีตาไว้เลยแหละครับว่าไอตัวละครตัวนี้เนี่ยมันโคตรเทพเลยล่ะเรื่องการใช้ฮาคินะครับและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่านะครับแชงค์นั้นนะครับใช้ฮาคิอันดับหนึ่งของเรื่องเลยหรือเปล่านะครับในปัจจุบันนี้นะครับและถูกอวยเวอร์เกินจริงไปหรือไม่หรือมันมีอะไรอีกหรือเปล่านอกจากพลังผลปีศาจฮาคิที่มันโหดในเรื่องแต่ว่าอาจารย์โอดานั้นยังไม่ได้เปิดเผยในปัจจุบันนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วตัวละครตัวนี้นะครับอย่างผมแดงแชงคูดนั้นจะมีบทบาทที่สำคัญแน่นอนในอนาคตไม่ทางใดทางหนึ่งนะครับอยู่ที่ว่านะครับจะมีการเปิดเผยเมื่อใดเท่านั้นเองนะครับอ่ะก็ลองคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ